ภาพบรรยากาศบุญเป็นช่วงของการประกอบทาน ที่เห็นในภาพนะคะท่านเจ้าภาพใส่เสื้อผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ คุณมนตรีบุญทัศน์ ได้เป็นเจ้าภาพนะคะถวายดอกไม้ประดิษฐ์ ทำมาจากไม้และ ประดับประดาด้วย คริสตัลนะคะ ที่จะมาวางประดับที่โต๊ะหมู่บูชาหน้าพระประธาน เห็นภาพนี้แล้วปิติใจยิ่งนะคะระหว่างที่ญาติโยมนะคะท่านเจ้าภาพ นำดอกไม้ ประดิษฐ์ เพื่อที่จะมาประดับด้านหน้าของ พระประธานที่โต๊ะหมู่บูชา พระพุทธวรชัยมงคล พระคุณเจ้าและญาติโยมช่วยกันประกอบทาน น้อมจิตน้อมใจนะคะมาที่ ดอกไม้นะคะดอกไม้ประดับ ด้านหน้าของ องค์พระพุทธวรชัยมงคล และที่เห็น อยู่นะเจ้าภาพ ที่น้องคนผมยาวๆนะก็เป็นเจ้าภาพคุณศิริลักษณ์เชื้อเท้า เป็นเจ้าภาพร่วมกับคุณมนตรีบุญทัศน์ ช่วยกันประกอบนะคะและทุกท่านที่มาอยู่ตรงจุดนี้ก็ได้น้อมจิตน้อมใจนะคะ ถวายร่วมกัน ถวายของประณีตได้บุญประณีต เห็นแล้วก็ปิติใจนะคะงดงาม เข้ากับบรรยากาศภายในโบสถ์ สมมุตินะคะนี่ที่เห็นอยู่ขณะนี้ตอนยังไม่ประดับด้านหน้าก็จะโล่งๆนะคะ โต๊ะหมู่บูชาก็จะโล่งๆยังไม่มีดอกไม้ประดับนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงแรกนะที่เจ้าภาพ นำดอกไม้ออกจากลังนะคะ พระคุณเจ้าก็มาช่วยกันด้วยนะคะมาช่วยกันดู เพื่อที่จะให้ประกอบทานสำเร็จ ลุล่วงได้ด้วยดีแล้ววันนี้เป็นวันพระค่ะ เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะสุขสงบใจ กับท่านเจ้าภาพน้อมกุศลจิตรวมอนุโมทนาสาธุค่ะ